โอ้ในเมื่อผลลัพธ์มันดีขนาดนี้เราก็ต้องทำต่ออะไรไหมไอ้โลกแบนเนี่ยโคตร cringe กับมันเลย
ไดโนเสาร์ไม่มีอยู่จริงเพราะไดโนเสาร์คอยาวเนี่ยมันจับพืชแดกหมดแล้ว ระบบนิเวศมันไม่สมดุลเลย ระบบของโซ่อาหารเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปหมดปกติแล้วเนี่ยพืชเนี่ยมันจะต้องมีมากกว่าสัตว์กินพืชใช่ไหมแต่ในหนัง Jurassic Park เนี่ยต้นไม้เท่านี้ไดโนเสาร์เท่านี้ปกติแล้วเนี่ยไดโนเสาร์เนี่ยมันควรจะตัวเท่านี้ต้นไม้ตัวเท่านี้ใช่ไหมระบบนิเวศจะสมดุลเหมือนยีราฟยุคเราเนี่ยยีราฟตัวเท่านี้ต้นไม้ต้นเท่านี้อย่างเงี้ยมันสมดุลแต่ในหนังเรื่อง Jurassic Park เนี่ยโอ้ไดโนเสาร์ตัวเท่านี้เนี่ยต้นไม้ตัวเท่านี้เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จับกินพืชหมดแล้วและพืชไม่มีให้กินแล้วมันจะไปต่อได้อย่างไร
ยังไงมันก็ไม่ใช่อยู่ดีแม่ไอ้เหี้ยมึงรู้จักฟอสซิลหรือเปล่าน้องในหนังเขาไม่ได้เอามาจากแบบจริงนะฮะ ไอ้นี่นี่โอโชโง่อีกแล้วนะฮะไอสัตว์มึงนี่มันโง่จริงเลยอันนี้เป็นคลิปใหม่นะครับ19ชั่วโมงที่แล้วนะฮะโอเคเรามาอ่านคอมเมนต์กันเลยนะครับว่าเด็กๆเขาคิดอะไรกับไอ้เหี้ยนี่มั่งนะครับแล้วพี่เอาหนังมาอีกแล้วแบบคิดเพื่ออะไรเขาเรียกวิเคราะห์จากหลักฐานเหี้ยอะไรวะหนังมันใช้หลักฐานไหมสัตว์เหมือนกับการ์ตูนวันพีซมึงอะไอ้เหี้ยกูว่าหาแสงอันนี้คมๆเลยหาแสงจัดไอ้เหี้ยนะปล่อยให้เขาควบคุมคอนเทนต์เฉยๆและไม่มีใครจริงจังกับการแกล้งเหมือนมากๆตามแมนอ้ายแมนแม่มึงไอ้สัตว์ไม่ใช่มึงเชื่อมันเหรอเนี่ยฮะมึงเชื่อมันเหรอโลกแบนไอ้เหี้ยนี่อีกละทำไมต้องเอาไอ้เหี้ยเนี่ยวะไอ้เหี้ยนี่มันยังไม่สูญพันธุ์อีกเหรอวะแต่รู้ได้ไงว่าเมื่อก่อนกับตอนนี้มันเหมือนกันเคยดู Jurassic Park ไหมน้องทำมา10กว่ารายการแล้วเราต้องวิเคราะห์และตรวจสอบหลายครั้งคืออะไรฮะกูถามเลยว่า Jurassic Park มันเกี่ยวอะไรกับไดโนเสาร์มีจริงหรือไม่มีจริงไอ้เหี้ยเขาเอามาจากฟอสซิลเขาไม่ได้เอามาจาก Jurassic Park มึงนี่มันโง่จริงๆเลยโอเคตะกี้นี้ที่มันอ่านมั่วเพราะผมไปกดแปลภาษาไทยนะครับมันก็เลยจะ นิดหนึ่งนะฮะครั้งนี้เอาไปเป็นต้นฉบับละมาสาเหตุที่สูญพันธุ์อุกกาบาตชนโลกจะชนได้ไงครับโลกมันมีโดมไม่ใช่เหรอฮ่าฮ่าอันนี้น่าจะล้อไอ้เหี้ยนี่นะฮะ รู้จักต้นเรดบูดไหมครับเคยไปฮะไม่รู้จักครับอะไรวะกูรู้แล้วทำไมแม่บอกให้ไปเรียน เพราะจะไม่ได้โง่เหมือนไอ้เฮียนี่แบงค์คนบรรลือโลกผิดแบงค์คนลกโลกถูกต้อง คมต้นไม้เรียกเป็นตัวกูก็งงกับไอ้เฮียนี่เหมือนกันมันเต็มไหมเนี่ยมึงได้เรียนภาษาไทยมาเปล่าวะมึงเกิดทันเหรออ้าวเรียบร้อยไอ้เฮียนี่อายุแม่ง 3,000 ล้านปีอะไรวะมีแค่ยักษ์มังกรอาณาจักรทาทาเลียใช่เลยใช่เลยพ่อมึงไอ้เฮียไม่ใช่ไอ้โง่โง่แนบรูปตัวเฮียตัวเฮียเนี่ยกูเริ่มเชื่อละพี่ไม่ได้หลอกคนแต่เอาเรื่องจริงมาพูดอันนี้มึงไม่ใช่นะฮะอันนี้คือมึงน่าจะโง่นะฮะคือมึงไม่ได้หลอกเขาแต่ว่ามึงแบบโชว์โง่ให้คนอื่นดูมากกว่านะแล้วเขาสร้างเรื่องไดโนเสาร์มาเพื่ออะไรมาหลอกว่าเรามาจากไดโนเสาร์ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นไอ้ควายนี่มึงเอาหัวมาใกล้ๆดิเดี๋ยวกูเบิร์ดกระโหลกดึงทีไอ้แบงค์ไอ้เหี้ยมึงใช้สมองส่วนไหนคิดเนี่ยมึงได้กลั่นกรองความคิดออกมาจากสมองหรือเปล่าไอ้แบงค์ไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้มีจริงไหมครับพร้อมกับแนบรูปภาพโอ้เหี้ยวะนะมีฮะ มีพืชสมัยก่อนอาจจะใหญ่ อันนี้อาจจะจริงนะ เพราะผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่ใช่คนยุคนั้นไอ้เหี้ยอาจจะเป็นไปได้ ใช่ไหมใช่ ใช่ไหมไม่รู้ไอ้เหี้ยน่าจะใช่แหละ ต้นไม้ยุคดึกดำบรรพ์ไม่เล็กนะครับ โคตรใหญ่เลยดูจาก ฟอสซิลหรือเปล่า ที่เป็นสนขนาดใหญ่มีบรรพบุรุษในยุคดึกดำบรรพ์ได้ และมีไดโนเสาร์ดินพืชขนาดเล็กที่ไม่แย่งอาหารกับพวกตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นมันจะสมดุลระดับหนึ่งนะ อันนั้นต้นไม้ยุคทาทาเลียฮะ ยุคทาทาเลียคืออะไร กูไม่รู้จัก ถ้ากู search แล้วมันไม่มีจริงนะพ่อมึงตายหรือ search แล้วมันเป็นเรื่องโกหก ปัจจุบันยุคทาทาเลียเอ้าเป็นทฤษฎีสมคบคิดนี่หว่าเฮียควายมันไม่มีจริงไงโง่พืชสมัยก่อนใหญ่กว่านี้ 100ถึง1,000 เท่าครับ มีหลักฐานจากฟอสซิลหินที่มีลักษณะคล้ายตอไม้ครับ ซึ่งเกิดจากส่วนไม้แปรรูปเปลี่ยนเป็นฟอสซิล อันนี้คมมีหลักฐานด้วย ไม่ใช่ครับ ต้นไม้ยักษ์มีแค่อยู่ในยุคทาราเลียเมื่อ 300 ปีก่อน อันนี้มึงเต็มไหมเนี่ยไอ้เหี้ย300 ปีก่อนไอ้สัตว์เขายังก่อสงครามอยู่เลยไอ้เหี้ยมึงมาไงเนี่ย ก็ในเมื่อต้นไม้ยักษ์จะมีไดโนเสาร์ในยุคนั้นไม่ได้หรอครับ มันดูย้อนแย้งกับคำพูดคุณนะครับ ก็ต้นไม้ยักษ์เมื่อ 300 ปีก่อน แต่ไดโนเสาร์มันไม่มีทำไมเข้าใจยากจังทำไมเข้าใจยากจัง มึงไงไอ้เหี้ยทำไมเข้าใจยากจังว่าไดโนเสาร์มีจริง มันเป็นแค่หนัง เออจริง ไอ้เหี้ยไอ้แบงค์มึงเชื่อหนังไปได้ไงเนี่ย อย่าเอาคนละยุคมาเทียบกัน คม คมจริง แล้วไททันมีอยู่จริงไหม มี มีพ่อมึงไอ้เหี้ยเบียว Attack on Titan กูเพิ่งดู Attack on Titan ไปแต่ไอ้เหี้ยนี่แม่งเบียวกว่ากูอีกไอ้เหี้ยโคตรเบียวเลยสัตว์ มีจริงพ่อมึงอะมึงเคยเห็นไหมสัตว์ฟอสซิลแม่งก็ไม่มีให้เห็นไอ้เหี้ยรายงานอ้าวเรียบร้อยโดนรายงานแล้วไอ้เหี้ยไปหมดตามสบายไอ้เหี้ยเดี๋ยวช่องมึงก็จะปลิวแล้วไอ้สัตว์ถ้าไดโนเสาร์ไม่มีจริงพิพิธภัณฑ์สร้างเพื่อและฟอสซิลของไดโนเสาร์หลักฐานคืออะไรหลักฐานชั้นต้น คือรู้อยู่ว่าพิพิธภัณฑ์คือเก็บของเก่าแต่พิพิธภัณฑ์บางแห่ง มีที่เก็บฟอสซิลไดโนเสาร์ด้วยไอ้ไดโนเสาร์ยาวมากินพืชหมด พืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้ไหมโง่ เอ้าโง่นี่มึงด่าใครมึงด่าต้นเม้นหรือมึงด่าใครวะไอ้ซากไดโนเสาร์ทั้งหลายมันเป็นพวกนาซาที่สร้างมาเพื่อหลอกฮะอะไรของมึงเนี่ยใช่เป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นหนังเออใช่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าหนังพร้อมกับแนบรูปภาพคนโง่ โง่เอาไอ้เหี้ยนี่มึงมาอีกละไอ้ข้าวผัดมึงสองไปนะเรื่องไดโนเสาร์ยังไม่จบอีกเหรอครับกี่ EP แล้วเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าเป็นการวิเคราะห์ครับแบบโคนันเออเอาเข้าไปโคนันก็มาไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนควายโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับไม่อยากด่ามันเพิ่มละไอ้คลิปไดโนเสาร์นี้แดกเวลากูชิบหายเลยสัตว์